สวัสดีครับ ที่ร้านดีเจริญยนต์นะครับ ก็วันนี้เดี๋ยว มาไลฟ์สดกันต่อ เดี๋ยวพาเดินรอบร้านนะครับอาทิตย์ก่อนเพิ่งไม่ใช่อาทิตย์ก่อนวันก่อนเพิ่งไลฟ์ไปเดี๋ยววันนี้พาเดินดูอีกทีเพราะรถเข้าใหม่เข้ามาอีกเยอะเลยแล้วก็กำลังทยอยมาเรื่อยๆนะครับ สองสาม วันนี้ผมซื้อรถเข้าเกือบยี่สิบคันนะทยอยลงเว็บเรื่อยๆนะครับ ก็ จะพยายามอัปเดตให้เร็วที่สุดนะครับ แต่ท่านใดตอนนี้ถ้าถามหาหน้ารถที่เข้ามาผมจะพยายามลงทาง อัปเดตทางหน้าเว็บนะครับเร็วที่สุดแล้วก็จะมีทาง Facebook นะครับ Facebook ดีเจริญยนต์ ที่จะเป็นหนึ่งช่องทางในการอัปเดตข้อมูลข่าวสารนะครับ ใครยังไม่ได้ไลค์ฝากเข้าไปไลค์กันด้วยนะครับก็ทาง YouTube Channel อีกอันหนึ่งถ้าใครที่ดูอยู่ก็คง Subscribe กันแล้วยังไงฝากไลค์ฝากแชร์ด้วย ก็วันนี้เดี๋ยวผมพาเดินรอบร้านแล้วกันเผื่อลูกค้าท่านใดนะครับมีคำถามหรือมีอะไรเบื้องต้นถามมาถามมาในขณะที่ไลฟ์นี่แหละเดี๋ยวผมตอบได้ตอบเลยนะครับ มีอย่างเรื่องเดียวถ้าเรื่องราคารบกวนไปดูที่หน้าเว็บไซต์นะครับเพราะหน้าเว็บไซต์ผมจะลงราคาไว้เลยราคาตารางผ่อนมีหมดนะครับ เดี๋ยวพาเดินดู อยากดูคันไหนเป็นพิเศษ บอกมาได้นะครับเดี๋ยวจะพาเดินไปดู วันนี้คร่าวๆนะครับมี ซี บี อาร์ พานา สีแดงนะครับเข้ามาแล้วน่าไม่แน่ใจว่าอัพไปหน้าเว็บหรือยังนะครับวันก่อนมีคนมาดูบอกอยากได้บอกติดจองทุกคันเลยวันนี้มีเข้ามาเพิ่มนะครับสีแดง รถสวยเลย ไดเวล มีคนถามมามาอีกหรือยังไดเวลมาเมื่อวานมาปุ๊บจองปั๊บเลย ที่ลงคลิปไปเมื่อวานนะครับแย่งกันใหญ่โหพอผม ผมกดให้มันเผยแพร่ทาง YouTube ปุ๊บคนโทรมากระหน่ำเลยนะครับทางไดเวลเพราะไดเวลผมขาดขาดมือมานาน คนหากันเยอะนะครับรถไดเวลเป็นรถที่ว่าแต่ถือว่าเป็นรถตลาดแต่ในคลาสในกลุ่มของคลาสใหญ่นะครับมือใหม่ครับขับไม่ยากมือเก่าก็ขับสนุกนะครับกำลังเครื่องยนต์เหลือๆยังอยู่แหละอยู่ในนี้แต่เพียงแต่ติดจองแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ลูกค้ามาออกเงินสดนะครับ มาจอง มาปุ๊บจองปั๊บเลยแล้วก็ยามามีคนถาม Yamaha อาร์ วัน Yamaha อาร์ วัน ยังไม่มีนะครับ ที เอ็น ที สามร้อยมีเข้ามาวันก่อนแต่วันนี้ติดเมื่อวานครับเมื่อคืนลูกค้าจองมาละโอนเงินมาเลย จองไปแล้วนะครับ ที เอ็น ที สามร้อย แซด แปดร้อย ตอนนี้มีเยอะนะครับ แซด แปดร้อย ตอนนี้เหลือน่าจะยังเหลืออยู่ สองสาม คันได้ เดี๋ยวพาเดินไปดูนะครับ แซด แปดร้อย นะครับตอนนี้มีสามคันนี้ เพิ่งเข้ามาช่วงอาทิตย์นี้นะครับ แซด พันยังไม่มีแปดเก้าเก้ามีนะครับ แซด แปดร้อย แซด เก้าร้อย กำลังมีเข้ามากำลังเดินทางเข้ามาอยู่นะครับ มาจากต่างจังหวัดเลย แซด เก้าร้อย นะครับตัวสีสีน้ำเงินอ่ะมีท่อด้วย รถวิ่งแค่ สองพัน กว่าโลเองรถสวยเลยนะครับใสๆเลย เต็มตัวน่าจะมาถึงช่วงค่ำๆคืนนี้ครับเดินทางมาอยู่เดี๋ยวเขาอย่างที่บอกเราซื้อรถทั่วประเทศนะครับ แต่ไอเนี้ยซื้อมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาเย็นนี้แหละมาคืนนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมอัปเดตให้ทีหนึ่งตัว แซด เก้าร้อย นะครับแล้วเดี๋ยวดึงเอามาทำคลิปให้ฟังด้วย อ่ะเมื่อกี้มีคนถาม ที เอ็น ที สามร้อย นะครับ เพิ่งลงเว็บไปเมื่อวานติดจองแล้วนะครับลูกค้าโอนเงินมาจองแล้ว มีคนถามสาขาสองอยู่ที่ไหนไม่ไกลจากที่นี่ครับตอนนี้ที่นี่เราอยู่ที่พุทธมณฑลสายสองใช่ไหมครับอย่างที่ดูเนี่ย พื้นที่มันจำกัดไปนิดนึงนะมันจอดได้แค่เนี้ยครับตอนนี้ แต่เดี๋ยวที่สายสาขาสองเนี่ยอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกนะครับตลาดเป็นตลาดรถใหญ่อยู่ที่ ริมถนนใหญ่เลยครับมาไม่ยาก อย่างสายสองมันยังหลบเข้ามาในซอยอยู่เนาะ ตรงนั้นจอดรถบิ๊กไบค์เอาว่าผมโชว์ได้ร้อยคันเลยแหละสบายเลย แล้วเดี๋ยวเอาซื้อเข้ามาให้ดูกันแฉะตากันเลย อืมดูคติเก้าแปดร้อยมีนะครับเจ็ดเก้าห้า เจ็ดเก้าหก แปดสองหนึ่งมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับ แปดสองหนึ่งเรามีเข้ามาเรื่อยๆนะครับช่วงนี้ราคาปรับลงมาแล้วด้วย ลองดูนะครับรถสวยๆใสๆร้อยสิบกว่าแรงม้านะครับ อันนี้ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ ติดจองละกำลังมาเนี่ยลูกค้ากำลังมารับอยู่นะครับ ตระกูล Z มีคนถามมาเยอะนะครับวันนี้มีคนโทรมาถามคันแดงดำนี้เยอะติดจองแล้วนะครับแต่ยังมีคันนี้อยู่ คันเขียวเทานะครับปีสิบหกรายละเอียดดูหน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท DBigbike ดอท คอม นะครับ มีถามเข้ามา ซี บี อาร์ มีหรือเปล่ามีแต่มันเนี่ยติดจองไว้แล้วครับคันนี้ลูกค้ากำลังมารับอยู่เย็นเนี่ยครับ ก็แต่ถ้า ซี บี ซี บี ยังมีนะครับ ซี บี อาร์ ตอนนี้ยังไม่มีแต่เราก็หาซื้อเรื่อยๆนะครับ เพิ่งจะซื้อบ้าน พอจะผ่อน แซด แปดร้อย ได้ไหมจริงๆถ้าผ่อนบ้านแล้วอะไรก็ผ่อนง่ายผ่านง่ายแล้วครับเครดิตเครดิตถ้าผ่านผ่านบ้านได้นี่แปลว่าเครดิตปึกเลย มาจัดรถมันไม่ยากมาจัดบิ๊กไบค์สักคันไม่ยากหรอกครับ แต่ต้องดูเรื่องภาระด้วยว่าภาระเหลือหรือเอ้ย รายได้หักภาระแล้วต้องเหลือนะครับถ้าไม่เหลือก็อาจจะไม่ได้ อ่ะคันนี้ครับที่บอกว่าเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้นะ รถใช้มือเดียว สวยๆเลย มีท่อด้วยโยชิแท้นะครับโยชิมุระนอกนั้นเดิมๆรถเดิมๆใสๆไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับรถใช้มือเดียว เอ๊ะมีคนบอกว่าค้างตอนนี้ยังค้างอยู่หรือเปล่าครับหน้าจอผมมันไม่เตือนเลยว่าค้างหรือเปล่า นินจาพันยังไม่มีนะครับนินจาหกห้าศูนย์ยังไม่มี อาร์ สิบห้า เราไม่มีเลยครับเราปกติทำแต่รถบิ๊กไบค์ครับไม่ได้ไม่ได้ทำรถหนึ่งร้อยห้าสิบ มีคนถามเข้ามานะครับสั่งสั่งรถได้ไหม คุณ พี แซด แปดร้อย ที วี นะครับถามว่า รถมือสองมันมันคุยกันลำบากครับเพราะว่าด้วยจังหวะของรถนะครับมันไม่ใช่ว่าเราจะหาได้ขนาดนั้นนะครับมันอยู่ที่จังหวะคนจะขาย ใครขายผมซื้อหมดนะครับเพียงแต่มันจังหวะจริงๆเราจะมารับออเดอร์คือเราจะระบุไม่ได้เลยว่าคือปกติผมจะไม่ได้รับรับรับจองไอ้รับสั่งรถที่ไม่มีในร้านนะครับเพราะว่า อย่างที่บอกมันไม่รู้จะกำหนดยังไงเนาะสเปคเราราคาเราก็ไม่รู้ สภาพเราก็ไม่รู้พอรถยังไม่ซื้อเข้ามานะครับมันไม่เหมือนรถใหม่ที่ว่ายอดจองเท่าไหร่แล้วเราก็สั่งไปทางตัวแทนผู้จำหน่ายนะครับอย่างนั้นแต่มือสองอ่ะมันจะต้องอารมณ์แบบเนี่ยวิ่งซื้อกันทั้งวันอ่ะ ผมตอนนี้ทีมรถวิ่งอยู่ทั่วประเทศนะครับซื้อกันทั่วซื้อกันหนำเลยแหละ เพื่อจะเอาไปจอดโชว์ที่สาขาสอง ตอนนี้กำลังตกแต่งอยู่น่าจะเดือนหน้าครับเดือนหน้าเดี๋ยวพอเสร็จเป็นรูปเป็นร่างแล้วเดี๋ยวพาเดินไปดูกันเดินพาไปไลฟ์สดที่ทางสาขาสองนะครับ มอนเตอร์ สองพันสอง เอส ยังอยู่ปะครับอยู่ครับ ลองมาดูได้นะครับ เงินเดือน หมื่นสองพัน จะผ่อน ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ ผ่านไหมไฟแนนซ์ไหม อาจจะต้องดาวเพิ่มขึ้นมานิดนึงถ้าดาวเพิ่มเดี๋ยวผมมันดันได้อยู่แล้วครับ จัดมาเยอะละ มีคนถามมาอีกรอบนะครับสาขาสองเปิดที่ไหนถนนกาญจนาภิเษกเนี่ยแหละครับอยู่เส้นเส้นใหญ่เลย วงแหวนกาญจนาช่วงที่เต็นท์รถเยอะๆครับตรงนั้น อยู่ไม่ไกลไม่ไกลกันเพียงแต่ความสะดวกผมว่าน่าจะสะดวกเข้ามามากกว่าสายสอง คือจริงๆถามว่าที่นี่มันก็ไม่ไกลจากที่นี่แต่เพียงแต่ที่นี่มันติดมันเล็กไปนิดนึงอะครับเนี่ยตรงนี้ผมจอดอยู่ตรงนี้มันก็แน่นร้านแล้วเนาะ แทบจะไม่มีทางเดินละ แต่ตรงนั้นน่ะร้อยคันได้แน่นอนเอาว่าเดินกันสบายๆเลยแหละ เดี๋ยวพาไปเดินมีคน อยากฟังเสียง ซี บี อาร์ พันตัวใหม่ วันนี้กุญแจมันไม่ได้คารถไว้ครับเดี๋ยวผม กุญแจมันต้องขึ้นทำเรื่องเบิกครับเดี๋ยวไว้ทำคลิปออกมาแล้วคันนี้เดี๋ยวทำคลิปออกมาให้ดูเลยเดี๋ยวไว้วันสองวันเนี้ยครับผมดึงออกไปขี่เนาะ มีท่อด้วยเสียงยังหวานเลย ท่อโยชิแท้มันจะไม่ลั่นสไตล์เหมือนพวกเลดฟิตที่เคยได้ได้มานะครับมันก็ กำลังสบายหู เมื่อกี้มีคนอยากอยากดูนะครับเอสพานาพามาดูหน่อย ไอ้หลามฉลามบุก แซด หกห้าศูนย์ มีอีกไหม ยังมันยังใหม่อยู่ครับยัง ยังระบุไม่ได้สักพักแหละครับน่าจะมีคนปล่อยมาเรื่อยๆ อันนี้มุมจะเป็นมุมรถจองนะครับ ถ้ารถอยู่โซนนี้คือมีเจ้าของหมดแล้วผมจะกั้นเชือกไว้นะครับเวลาลูกค้ามาที่ร้านจะทราบดีแหละ อยากให้พี่ทำคลิปอธิบายเกี่ยวกับคันเร่งไฟฟ้าของ Big Bike ว่าต่างอะไรกันยังไงขอบคุณครับอ๋อ คือถามว่าคำว่าคันเร่งไฟฟ้ากับคันเร่งสายเนี่ยหรือเคเบิลเนี่ย มันจะเป็นอารมณ์ถ้าเป็นเคเบิลมันก็คือจะเป็นอารมณ์ mechanic อะครับคือเอาว่าเป็นสายเราบิดคันเร่งเท่าไหร่ ลิ้นปีกผีเสื้อมันก็จะเปิดตามมือเลยใช่ไหมครับแต่นะคันเร่งไฟฟ้ามันจะอารมณ์เหมือนรถยนต์นะครับซึ่งว่า มันจะมีการผ่านเรื่องกล่อง อี ซี ยู นะครับบางทีกล่องมันจะหลอกเราบางทีเห็นไหมครับไหนรถหลายๆรุ่นในรถใหม่ มันจะมีเรื่องของโหมดเห็นไหมครับโหมดวิ่งลุยฝนลุยถนนลุยอะไรก็ตามกลัวถนนลื่นเนี่ยบางทีมันจะการว่าเราเปิดคันเร่งเยอะแต่ลิ้นจะเปิดน้อยคันเร่งคันเร่งไฟฟ้ามันดีคือตรงนี้ครับ มันจะปรับเปลี่ยนตามกล่อง อี ซี ยู จะไม่เหมือนคันเร่งสายคันเร่งสายคือเปิดเท่าไหร่ มือเปิดเท่าไหร่ลิ้นลิ้นปีกผีเสื้อเปิดเท่านั้นเลยคร่าวๆประมาณนี้ครับเดี๋ยวไว้ทำคลิปรายละเอียดให้ดูอีกทีแล้วกัน เงินเดือนหมื่นต้นๆออก ซี บี อาร์ พัน อาร์ ได้ไหมมันน่าจะผ่านลำบากครับเพราะว่าผ่อนถ้าผ่อนก็เดือนละประมาณ เก้าพัน หมื่นหนึ่งแล้วครับ ภาระรายได้ไม่เหลือครับอาจจะลำบาก รีวิว S พัน อาร์ หน่อยครับ ผมมีทำไปแล้วนะครับวันก่อนลองย้อนกลับไปดูได้ใน YouTube อะครับลองย้อนเข้าไปดูได้นะครับวันก่อนมีทำไปแล้ว แซด เก้าร้อยกำลังมีเข้ามานะครับ รีเบลรีเบลยังไม่มีนะครับ เดี๋ยวผม ตอนนี้คำถามยิงรัวมากเลยผมตอบไม่ทันเลยเดี๋ยวพยายามจะตอบให้ได้มากที่สุดนะครับ เดี๋ยวพาไปดูเมื่อกี้มีคนบอกขอไปดู ซี บี อาร์ อีกทีนะครับเดี๋ยวพาไปเดินไปดู สัญญาณไม่รู้ตอนนี้มันชัดหรือเปล่าครับเห็นมีเมื่อกี้มีคนโพสต์เม้นมาว่าค้างหรือไม่ชัดนะครับถ้า ไม่ชัดหรือไงบอกบอกได้บอกได้นะครับเดี๋ยวผมจะพยายามเดินหาตำแหน่งที่มันชัดกว่านี้นะครับ อ๋อชัด <laughs> มีคนตอบมาแล้วว่าชัด เงินเดือนหมื่นสองออก อี อาร์ หก เอส ได้ไหมผมจัดผ่านมาหลายคันแล้วนะครับต้องดูภาระด้วยถ้าภาระไม่เหลืออาจจะดาวเพิ่มมาของเดียวติดแบ็คลิสต์ครับดันผ่านได้หมด แซด สามร้อย ตอนนี้เหลือคันเดียวนะครับ ทำสาขาเชียงใหม่ไหมครับ <laughs> อันนั้นไกลไปหน่อยครับ ยังไม่รู้จะไปดูแลยังไง เสียงติดขัดนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพยายามจะเดินไม่เดินออกจากห่างร้านมากนะครับเดี๋ยวผมพยายามจะเดินอยู่ใกล้ๆ Wi-Fi ไอตัว เสาเราเตอร์ให้ได้มากที่สุดนะครับจะได้ไม่ขาดขาดหายหาย ไม่เอาตระกูล ซี บี อาร์ มาบ้างเข้ามาหรอจริงๆผมก็มีเมื่อกี้ก็มีหลายคันนะครับ อ๋อมีคนโพสต์มาว่า ดูอยู่นาราชัดดี นินจา เอช ทู เอช ทู ยังไม่มีนะครับ เอช ทู รถรถมือหนึ่งนี่ แทบขายกันยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับอาจมือสองผมว่าน่าจะหายากแล้วแหละถ้าพวก เอช ทู บางคนบอก เอช ทู อาร์ อีกนี่ไปกันใหญ่เลย เอช ทู อาร์ นี่น่าจะน้อยมีหลักหลักไม่กี่ไม่กี่คันนะ แต่ เอช ทู มันยังมีอยู่บ้างแต่ส่วนใหญ่จะยังไม่ค่อยเป็นยังเขาเรียกว่าอะไรครับ ยังไม่ค่อยปล่อยกันเท่าไหร่รถน้อยครับ ซี บี อาร์ ห้าร้อยโฉมใหม่ยังไม่มีนะครับ ถ้าเอาไปขี่ที่ลาวได้ไหม รถมีทะเบียนถ้าทำเรื่องต้องถามว่าขี่ในที่นี้คืออะไรขี่ส่งขายไปที่นู่นเลยหรือว่าเอาไปขี่ชั่วคราวครับถ้าขี่ชั่วคราวเอารถไปทำวีซ่าได้แล้วจะไปขี่จะไปขี่ไปไปขี่รอบโลกยังได้เลยครับรถมีทะเบียน X W S ยังอยู่ไหมขายไปแล้วครับ ซี บี อาร์ หนึ่งพันร้อย เอ็กซ์ เอ็กซ์ Blackbird หรอไม่รู้จะ สั่งไม่รู้จะหาที่ไหนนะครับ Blackbird ส่วนใหญ่จะเป็นรถ Invoice มากกว่ามันผมไม่ได้ทำนะครับผมจะทำแต่รถมีทะเบียน ทำไมส่วนใหญ่เป็นดูคติ ส่วนตัวผมชอบดูคติครับผมทำทุกรุ่นนะจริงๆผมทำทุกรุ่นแหละไม่ใช่ว่าจะเอาอะไรคือเพียงแต่อย่างที่บอกเราถนัดอะไรผมก็จะซื้อรุ่นนั้นเยอะๆครับอย่างบางรุ่นถ้าเราไม่ได้ถนัดมากหรืออะไรมากอาจจะไม่ได้ซื้อแบบเอาเอามาลองดูลองตลาดลองอะไรดูนะครับแต่ส่วนตัวถามว่าดูคติผมที่ว่าเห็นทุกรุ่นและเยอะขนาดนี้เพราะว่า เรื่องการดิวเรื่องอะไรหรือว่าการซ่อมบำรุงเนี่ยเราคือเราถนัดนะครับลูกค้าซื้อไปได้ขี่แน่นอน ผมถึงกล้าซื้อเต็มร้าน ในบางรุ่นที่บอกว่าเอ้ยทำไมไม่ค่อยมีเลยพอดีบางทีผมเห็นแล้วผมเฉยๆผมก็เลยเอ๊ะเอาว่าเอาที่เราถนัดก่อนเวลาคนส่งรถมาตีหรือมาขายหน้าร้านนะครับจริงๆผมก็ซื้อทุกรุ่นแหละส่งมาของอย่างเดียวรถสวยนะครับผมเอาหมด แซด เก้าร้อย จะเข้ามาเมื่อไหร่ครับมีคนถามกำลังเดินทางมาอยู่ครับตอนนี้อยู่ระหว่างทาง น่าจะอยู่ใกล้ตอนนี้น่าจะคืนนี้ถึงแหละถึงที่ร้านเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมถ่ายน่าจะมีทีมเดี๋ยวน้องชายผมจะเอาทีมไม่ใช่น้องชายผมจะถ่ายรูปนิ่งให้ดูเลยแล้วเดี๋ยวไว้ผมดึงคลิปออกมาทำให้นะครับ แซด เก้าร้อย คันแรกของร้านเลยมือสอง นินจาสามร้อยยังไม่มีนะครับ เอ็ม ที ศูนย์สาม ยังไม่มีนินจาสามร้อย ช่วงนี้ขาดรถไม่ค่อยมีไม่รู้ <laughs> รถหายไปไหนหมดแต่ก่อนผมมีเข้ามาเยอะนะนินจาสามร้อยจอดกันเต็มเลยกับพวกนินจาหกห้าศูนย์นะหายากจริงเดี๋ยวนี้รถมันอย่างที่บอกรถมันค่อยๆหายไปหรือเปล่า หรือคนไม่ปล่อยไม่รู้ ความสูงพวกเบาะแปดเก้าเก้ากับสามร้อยต่างกันมากไหมต่างกันครับ ต่างกันเยอะเลย ถ้าซื้อรถมีบริการส่งที่ต่างจังหวัดไหม เรามีบริการส่งทั่วประเทศนะครับ ระยะทางค่าใช้จ่ายคิดตามระยะทางนะครับเป็นทีมขนส่งของเรา เออเออเออเดี๋ยวคำถามยิงมารัวมากเลย หนึ่งศูนย์เก้าแปด เอส ยังอยู่นะครับไม่เห็นจอดอยู่อยู่นะอยู่มุมนั้นครับเนี่ยอยู่ข้างนอกรถผมเนี่ยบางที ผมก็จำได้บ้างจำไม่ได้บ้างนะรถยังอยู่หรือเปล่า <laughs> รถผมซื้อเข้ามาเรื่อยๆเนาะ บางทีขายไปขายมา ซี บี ห้าร้อย ยังไม่มีนะครับ แซด แปดร้อย มีสามคัน อี อาร์ ตอนนี้เหลือคันหนึ่งนะครับที่จอดอยู่ตรงนั้นเหลือคันหนึ่ง สิบสองเก้าเก้า ยังไม่มีนะครับ อาร์ สาม ยังไม่มีนะครับ เงินเดือน สองหมื่น ออก แซด เก้าร้อย ได้ไหมได้นะครับ ขออย่างเดียวอย่าติดแบ็คลิสต์นะครับ แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ มีไหมยังไม่มีนะครับ ดูคติขี่ยากไหม ขี่ไม่ยากหรอครับรถอะไรมันก็ขี่ไม่ยากอยู่ที่ความคุ้นเคยครับอยู่ที่ความคุ้นเคยเพียงแต่ต้องดูส่วนใหญ่เราจะมีปัญหาเรื่องคนไทยเราจะติดปัญหาเรื่องส่วนสูงก็ ลองมาดูลองมาดูที่ร้านก็ได้ครับแต่ถามว่าขี่ยากไหมรถสมัยใหม่มันไม่เหมือนรถสมัยก่อนนะยุคก่อนๆเนี่ยเอาว่าไอ้พวกขี่ยากนี่ก็ขี่ยากจริง แต่เดี๋ยวนี้รถการออกแบบการวาง balance การวางน้ำหนักเนี่ยหลายๆอย่างอ่ะ คนไม่มีพื้นฐาน หรือว่ามือใหม่เนี่ยปรับตัวไม่ยากครับไม่เหมือนรถสมัยเก่าแล้วเดี๋ยวนี้รถรถเนี่ยมันมีเรื่องระบบ safety ขึ้นมาเยอะกว่าช่วงรถสิบปีที่แล้วเยอะนะ เดี๋ยวนี้รถ เอ บี เอส เนี่ยระบบเบรก เอ บี เอส นี่แทบจะมีเป็นพื้นฐานแล้วล่ะมี traction control มีอะไรซึ่ง จะ มันเป็นระบบ safety ที่ว่ามือใหม่เราจะขับง่ายนะครับมันจะไม่เหมือนรถสมัยเก่าไอ้พวกแบบมาดิบๆเลยยิ่งพวกรถคาบูนี่ไม่มีระบบ safety อะไรทั้งสิ้น ต้องใช้ทักษะขับนิดนึงถ้ารถช่วงยุคเก่าๆนะครับแต่เดี๋ยวนี้ยุคใหม่ๆขับง่ายแล้วครับ ร้องเพลงให้ผมฟังหน่อย <laughs> อย่าเลยครับ เงินเดือนเกือบ สองหมื่น ออกตัวพันได้ไหม ต้องดูครับว่าคันไหนอาจจะต้องดาวเพิ่มหน่อยนะครับส่วนใหญ่พวกคลาสพันซีซีเนี่ยช่วงเงินยอดผ่อนเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ เก้าพัน หมื่นหนึ่งซึ่งรายได้ต้องเอาประมาณ สองหมื่น ขึ้นนะครับ ถึงจะผ่านนะครับถามว่าผ่านได้หมดแหละเพียงแต่นะรายได้กับภาระต้องหักเราได้ได้เกณฑ์ของเขานะครับ ตรงนี้เสียงดังนะพาออกไปข้างนอก ที เอ็น เอ็กซ์ พันยังไม่มีนะครับ อาร์ วัน ยังไม่มีนะครับ ตระกูลซูตระกูลจิกเซอร์หายากหน่อย รถศูนย์มันไม่ค่อยมีครับส่วนมันจะมีเป็นพวกรถรถแบบงงๆมากกว่าคือถามว่ารถถูกต้องมันมีมีนะครับแต่มัน มันไม่ค่อยเยอะเหมือนพวกรถพวกดูคติหรือพวกคาวานะครับคือศูนย์ยังไม่ค่อยเน้นทำตลาดเท่าไหร่ต้องรอดูปีนี้แหละปีนี้ผมว่ารถน่าจะเยอะกว่าช่วงก่อนๆเยอะนะครับ เห็นเขาเริ่มลุกทำตลาดละ แซดพันยังไม่มีนะครับ แซดพันคนถาม แซด พันเข้ามาเยอะ แปดสิบแปด Street Fighter แปดสิบแปด มี เอ บี เอส หรือเปล่าใช่เปล่าไม่มีนะครับณตอนยุคนั้นนั้นยังรถรถส่วนใหญ่ยังไม่มีนะครับณตัว Street Fighter ยังไม่มี เงินเดือน ห้าหมื่น ออก ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ ได้ไหมสบายครับตัวพันยังได้เลยครับ รายได้หมื่นต้นๆจัด Versys หกห้าศูนย์ได้ไหมได้นะครับ อาจจะต้องดาวเพิ่มหน่อยเอาเรื่องเรื่องมาดูอีกทีหนึ่งนะครับ รถสพมคืออะไรรถสพมย่อมาจากคำว่ารถสัมปทานมิตรครับ โดยปกติขั้นตอนการสมัยก่อนเนี่ยเดี๋ยวนี้มันไม่มีเดี๋ยวนี้มันไม่มีคำว่ารถสพมแล้วล่ะรถสพมจะเป็นพวกรถหรือสัมปทานมิตรเนี่ยมันจะเป็นรถยุคยุคเก่าๆนะครับที่สมัยที่ว่าเอาอินวอยเข้ามา มาทำเรื่องเสียภาษีสัมปทานมิตรนะครับแล้วก็ไปตรวจสมอเพื่อขึ้นทะเบียนนะครับแต่เดี๋ยวนี้รถศูนย์เขาอยู่ใน process อยู่ตรงนั้นหมดละ คือถ้าภาษาง่ายๆคือรถสพมคือรถที่เสียภาษีแล้วแต่ยังไม่ขึ้นทะเบียนนะครับแต่ตอนนี้มันขึ้นไม่ได้ละ เพราะว่ารถยุคเก่าๆมันตรวจสมอไม่ได้แล้วพวกนี้มันรถจดประกอบกฎหมายเขาแก้ไว้แก้ไปแล้วนะครับไม่สามารถจดได้ละ ถ้าคนจะได้ยินรถจดประกอบจากชิ้นส่วนอะไรเก่า มอนเตอร์มันสองอยู่นะครับ มี เอ็ม วี ไหม อ๋อ เอ็ม วี ตกใจนึกว่า เอ็ม วี Agusta นะครับเออใช่ผมก็เลยจะมี เอ็ม วี Agusta เข้ามาคันหนึ่งนะครับบูทาเล่บอกได้เลยว่าหายากมาก กำลังดีลอยู่น่าจะจบนะครับเอาว่าเดี๋ยวถ้ามาเดี๋ยวรีบทำคลิปมาเลย เอ็ม วี Agusta เงินเดือน สองหมื่น ออกแปดเก้าเก้าได้ไหม ดาวเพิ่มได้ครับ ถ้าขั้นต่ำอาจจะลำบากนิดนึงต้องดาวเพิ่มครับ เงินเดือน สองหมื่นหนึ่ง ไม่มีแบ็คลิสต์ผ่อน ซี บี อาร์ พันได้ไหมหักนู่นหักนี่เหลือ หมื่นเก้าพัน ได้นะครับ ได้ได้อยู่ลองเครดิตมาดูกันครับ สาขาที่เชียงราย <laughs> เอาแค่ในกรุงเทพก่อนนะครับเพราะส่วนใหญ่ร้านผมจะอารมณ์แบบเป็นดูกันเองนะครับยังไม่ค่อย กลัวจะดูแลไม่ไหวถ้าอยู่ไกลมากนะครับ ส่วนตัวผมขับรุ่นอะไรอยู่ผมก็ขับไปเรื่อยครับ อืม เงินเดือนหมื่นสองพอจะออก Monster เจ็ดเก้าห้าได้ไหม อาจจะต้องดาวเพิ่มหน่อยนะครับถ้าเป็นเจ็ดเก้าห้า แซด แปดร้อย เลิกผลิตแล้วใช่ไหมครับใช่ครับตอนนี้ แซด แปดร้อย เลิกผลิตแล้วเป็น แซด เก้าร้อย เข้ามาแทนนะครับ นะรถใหม่ส่วนใหญ่ถ้า แซด แปดร้อย ถ้าจะเล่นต้องหามือสองอย่างเดียว เงินเดือน สองหมื่นสามพัน ออก แซด แปดร้อย ได้ไหมได้นะครับ พี่ครับไม่เคยดาวอะไรคนค้ำต้องเครดิตไหมครับ ถ้าไม่เคยดาวอะไรไม่เคยจัดไฟแนนซ์เนี่ยขอคนค้ำหนึ่งคนครับ รับรถกี่ซีซี ส่วนใหญ่รถที่ร้านจะเป็นสามร้อยขึ้นนะครับส่วนใหญ่นะครับ สามร้อยซีซีขึ้นแต่ก็ไม่แน่เดี๋ยวรอดูก่อนอนาคตผมอาจจะที่คิดในแผนนะ สาขาใหม่ ตัวกาญจนาที่จอดได้ร้อยคันเนี่ยผมอาจจะเน้นเป็นรถใหญ่คือรถใหญ่ตรงนั้นแล้วตรงนี้ก็ยังคงมีอยู่นะครับไม่ได้ปิดทิ้งแต่อาจจะเป็นอารมณ์พวกรถรถเล็กอ่ะพวกร้อยห้าสิบพวก M slash เดี๋ยวดูอีกทีนึงเดี๋ยวรอดูก่อนว่าณตรงนั้นจะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าขนาดทุกนี้ผมกว่ากวาดซื้อรถแล้ว ยังหากันไม่ค่อยได้เลยหาซื้อรถยากจริงช่วงนี้ รถสวยๆมันไม่ค่อยมีอะครับ แต่ก็เข้าเรื่อยๆนะ สองสาม วันนี้ผมเข้ามาเกือบยี่สิบคันนะเดี๋ยวทยอยอัปเดตอยู่รถมาไปมาไปเรื่อยๆนะครับ ต้องดูเครดิตคนค้ำไหมอยู่ที่ไฟแนนซ์ครับบางไฟแนนซ์ไม่เช็คบางไฟแนนซ์เช็คครับ เอาเครดิตเข้ามาดูแล้วเดี๋ยวผมจะดูให้เองว่าลูกค้าเหมาะจะจัดไฟแนนซ์ที่ไหนนะครับเรื่องไฟแนนซ์เดี๋ยวเราจัดการให้ บางเจ้าเขาไม่สนเรื่องเครดิตลูกค้านะครับเครดิตคนค้ำ แต่บางเจ้าสนต้องดูกันอีกทีหนึ่ง แซด แปดร้อยมีสามคันนะครับ เดี๋ยวคำถามยิงมารัวรัวตอบไม่ทันเลย ถ้าผมทำงานต่างประเทศเพื่อเอาเงินมาซื้อ เอช ทู อาร์ จะจะกี่ปีต้องทำไมต้องทำงานต่างประเทศ <laughs> ทำงานในเมืองไทยก็ได้ครับ จริงๆถ้างานลูกค้าถามเคสมาเยอะนะครับเรื่องกรณี อยู่ต่างจังหวัดไม่ใช่อยู่ต่างประเทศ ถ้าเคสต่างประเทศเนี่ยจัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะครับ ต้องทำงานอยู่ในเมืองไทยนะครับ อ่ะเดี๋ยวพาเดินดูในร้านแล้วกันหลังร้านช่างเป่าลมอยู่เสียงดัง ห้าร้อย เอ็กซ์ ยังไม่มีนะครับ แซด แปดร้อย ตอนนี้มีอยู่
ใช่รถอยู่กาญจนา
อ่า เดี๋ยว วันนี้ผมขออนุญาตเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไลฟ์มาวันนี้จริงๆไม่ได้มีอะไรหรอกก็เอาว่าว่างๆเลยมาไลฟ์สดให้ฟังดูบรรยากาศภายในร้านนะครับว่ามีรถอะไรยังไงบ้าง พอดีมีลูกค้าเข้ามาเดี๋ยวขอขอตัวไปคุยลูกค้าก่อน ยังไงฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้ว่างๆผมมาทำคลิปนี้ใหม่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ แซด เก้าร้อย นะครับ เดี๋ยวพาทำคลิปทำคลิปให้ดูอีกทีหนึ่ง โอเคไงวันนี้ขออนุญาตเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วไหนไว้มีเรื่องราวอะไรดีมาอัปเดตอีกทีหนึ่ง คนที่ยังไม่ Subscribe YouTube Channel นะครับ ฝาก Subscribe กันด้วย แล้วเดี๋ยวไว้ผมทำคลิปพยายามจะทำให้ได้ทุกวันแหละ หลังๆช่วงนี้ยุ่งๆวันนี้ ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาอาจจะ คลิปผมอาจจะไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกช่วงนี้ผมซื้อรถเยอะนะเลยไม่มีเวลามานั่งทำคลิปให้ทุกคนดู ก็เดี๋ยวเดี๋ยวไว้ว่างๆทำเรื่อยๆนะครับ โอเคไงวันนี้ขออนุญาตเท่านี้ก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ